เมื่อวานลืมลงคลิปอะนะ ไม่ใช่ว่าลืมหรอก กูขี้เกียจ โอเค มา มาเลยกันเลย มาที่นี่ มึงเจอขวานพิฆาตกู ขวานเคโทส นี่เรียกว่าทานแอคสัตเจอดิ มาดิ มา มึงเจอโล่ ติด ติดที่อะไร เออ เดี๋ยว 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 ไอ้นี่มันโหดจังเลย เอ้ย เคาะแม่งด้วยหมัดกูนี่แหละ มาดิ มา มาดิ เฮ้ย นี่เนี่ย นี่ เฮ้ย ไป ตี ตี เออ โอ้ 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 มา ชัด เออ เฮ้ย ถอย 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 มายกโล่กัน ยกโล่กัน มาสิ โอ้ย มายกโล่กัน แม่งลาไปตีหัวกู โอ้ย เพื่อนเล่นมึงครับ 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 แขนขาด แขนขาด ดาบหาย โอ้ มันตีไม่ค่อยทั่วถึงแล้วขวา อ้าว ชนะแล้วเหรอ ฟันกัน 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 มาดิ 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 ถือดาบคู่ไม่ได้ ถ้ากูถือดาบคู่ได้แล้วก็ กูจะกลายเป็นคิริโตะคุง ดาบโคตรแรง โอ้ มาดิมา มา มึงโผล่มา มึงโผล่มา <laughs> มึงทำหน้าเศร้าทำไม โอ้ย โอ้ มันสวนกู โอ้ หัวหลุดไป What the fuck เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย นี่มันอาวุธของมันช่างดูน่าเกรงขามซะเหลือเกิน มาเจอกระบวนท่าโล่ผสมดาบ มา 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 โอ้ย คือสตามิน่ากูจะหมด เดี๋ยว เดี๋ยว เออ สตามิน่าหมด ใจเย็นๆ ไอ้เหี้ย หยุด หยุด มึงชักเขย่อกันหรือไง ชักเขย่อกัน ปาดหน้าไป ปาดหน้า ปาด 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 เนื้อหมูมันแพงช่วงนี้ กูแดกเนื้อมึงแทนเนื้อหมูนี่แหละ มา โอ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมเลือดกูน้อยกว่ามันวะ มา มึงมา มา โอ้โห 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 นี่เราจะแพ้มันนะเนี่ย เราจะแพ้ อ๋อ เดี๋ยว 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 เราจะแพ้มันนะ กูจะ โอ้ ชิบหายแล้ว สตามิน่าหมด เออ โอ้ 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 จะรอยา เออ โล่ โอ้ย มา กูมีโล่ กูมีโล่ ป้องกัน ป้องกัน มา นี่ ฟาดทุบ เฮ้ย นี่แน่ เออ เออ มา เอ้ย มาดิ มาดิ เจอสเต็ปกู สเต็ปกูนะ สเต็ปกูมันเหนือชั้น
โอ้ สเต็ปนี้ไม่เคยเห็นนะ
ก็ขึ้นจังเลย เฮีย กูไม่ได้อยากดู Oh my god เฮ้ย สับหัวมา สับหัวมา มา เคาะหัวมึงด้วยดาบกูนี่แหละ มา มา เรียบร้อย ตาย โอ้ย ได้เวลา คิริโตะคุง เออ เร็วกว่านี้ เร็วขึ้นอีก เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เออ เออ สตาร์เบอร์สตรีม โอ้โห สตาร์เบอร์สตรีม สตามิน่ากูหมด สตาร์เบอร์สตรีม โอ้ กูเหนื่อยแล้วนะ สตาร์เบอร์สตรีม ไอ้เหี้ย กูขำมาก ไอ้กูขำค่ะ ขำท่าศัตรูเมื่อกี้ไปเหี้ย